สวัสดีครับคุณมนต์ครับ
สวัสดีค่ะ
เจ้าจิมันเด็ดพริกยังอยู่บ่เนี่ย
อันกะสิตำหน่อไม้นะจำมันนี่
มาตำหน่อไม้
จ้า
เอาโมเมนแกงบ่
แกงจ้าสิตำข้าวเบื่อจ้าเว้าผิดขอโทษหลายๆจ้า
โอ้ <laughs> งงนะพี่น้องตำหน่อไม้
ว่าแต่เรื่องหน่อไม้ก็เลยแบบก็เลยแบบเพี้ยนเพี้ยนนะจ้าน้อยจ้าพี่น้องจ้า
ครับครับ อืม เอานี่ผักอีหยังนี่มน
ถามพี่ตูนนะผักอีหยัง
น้องตัวนี่ผักอะไรตัว
ผักเป็นน้ำน้ำอ่ะ
ผักผักน้ำ
โอ้
น้ำใช่เหรอ
มันผักขาเลยเนาะมีน้ำด้วย
ผักแหวด
อันนี้ก็คือหน่อไม้ที่เราต้มไว้พี่น้องบ้านของน้องตูนไหม เนาะของน้องตูนที่เอ็ดคักแต่ว่า อันนี้บ้านน้องตูนนะครับเด้อ ช่วยลงเลยไปนะครับตึม มา <laughs> เอาพี่น้องใส่ข้าวเบียร์เข้าไป
โอ้
อืม
เบาแล้วมันตำไม่ค่อยละเอียด
โอ้เข้าไปพี่น้อง เอ้ย บาดวัตถุดิบห้องพี่น้อง
ลืมซื้อเห็ดมาใส่เนาะ
บักบวบ
เลย มันต้องใส่เห็ดด้วยถึงจะอร่อย
อันนี้ยอดบักอื้อบ่ล่ะคือยอดบวบ
ยอดมะบวบจ้ะ
เอ
ก็พักอันพักอีกอย่างพักไข่เออพักสะแงะ
อ สะแงะ สะแงะพี่น้องเลย
มีหลายหลาย
พี่น้องกันครับไก่แง่ง
ใส่ตีน
เอาพี่น้องบ่เนี่ย อันนี้ก็คือคนก่อไฟเป็นน้องตูน คนแกงคือน้องมน
ลกๆหน่อยเด้อ
<laughs> ไม่เป็นไรไม่ลกครับปกติคั่วบ้านๆเนาะอันที่เทลงไปคืออะไรครับ
น้ำเขียวจ้ะ
<laughs> น้ำยานางพี่น้อง
น้ำเขียวชาโค
แวบ
ใส่ข้าวเบื่อพี่น้อง
นี่ก็เบื่อพี่น้อง
อันแกงใส่กระทะเลยเด้อจ้ะเด้อ
อะไรมันยังขัก
หม้อเล็กมีแต่หม้อเล็ก
อันนี้บรรยากาศรอบบ้านน้องตูนโอ้ยใบกะเพราพี่น้อง อันนั้นก็อันนี้ใช่ต้นชะม่วงหรือเปล่ามนอันนี้
ไม่ใช่
ใช่ป่ะ บักม่วงพี่น้อง
ต้นมะไข่มั้ง
ว้าบักม่วงเต็มต้นพี่น้องเลย
ไม่ใช่ไก่ที่อะไรนะ มาเดินมา
เอออันนั้นไก่พี่น้อง ไก่ตีข้างบ้าน อ่อนซ้อนแต่บักม่วงเพิ่นนี่แหละเนาะตูนอุดมสมบูรณ์มากเลยพี่น้อง
เกลือด้วยค่ะ
อันนี้กับบ้านป้าทั้งข้างครับผมอยู่ดีมีแห้งอยู่อย่างสบายเศรษฐกิจพอเพียง ป้าท่าทางเจ้าคือคักแต่ว่า
โอ๊ย
<laughs> เออ
ยังไม่ได้ชำรวมเลยเนาะ
เออ บ่มาคือจังงานเจ้าสี่กวนหมกม่วงกวนทุเรียน <laughs> เออเบิ่งดีๆว่ามันกวนหมกม่วงกวนทุเรียนเนาะตูนเนาะ
จ้า
อืมคักๆพี่น้อง <laughs> เฮ็ดหยังอีกนางบ่เนี่ย
ประเด็ด
นี่น้องตูนว่าให้นอนนำอีกคืนหนึ่งเด้อพี่น้อง คืนเช้าคงสิกลับครับผม
ฝนมันตกอันตราย
ครับปาดนะโอเค ใส่
ใส่ปลาแดกแล้วก็ใส่เกลือเด้อจ้าพี่น้อง นี่ค่ะใส่เบิดเลยเนาะ ใส่สิกินน้ำ
ว้า ใส่เมื่อนั้นพอดีหัวโอกแล้วครับ
ทำไมยุงเล็ก
โอเค
อ๋อ ยุง
ใส่บวบ ใส่ผัก
ชนะ ว้าพี่น้องสุดยอดเลยครับผม อันไหน
โอ้
โอ้สุดยอดครับ เฮ้ยพวกไหนพี่น้องหมดนะมานะ เด้อ
ไปทางหลังพอ
<laughs> เอาพี่น้อง เอ้ยเบิ่งทาแม่ครัวมน แต่มันคือขวในขามแต่นอทานี่ <laughs>
คนหมอ
จากสุดท้ายพี่น้อง เอ้ย
อันนี้ผักขะแยะเด้อบ่แม่นผักหอมป้อมเด้อจ้ะ
<laughs>
<laughs> มันคือกันพี่น้อง
ใส่แง่พี่น้อง ตาตก
หืม แกงน้ำมันสังไทย
ยอดเลย อ่าพี่น้องเรียบร้อยครับผม อ่าอันนี้ผักอีหยังก่อนเนาะ
เบิ่งถ้วยนี้เบิ่งถ้วยนี้
ลืมซื้อ
กินไม่ได้แล้ว
โอ้โหสุดยอดเลยครับผม
กินไม่แล้ว
มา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  มาพี่น้อง
มาสวัสดีค่ะพี่น้องมาค่ะ มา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 
สวัสดีด้วยครับพี่น้อง
อันคน คนน้อยนี่ มาค่ะมากินแกงมาใหม่
นะ
หนูไม่จับนะลูก
สวัสดีครับ ตาจะมาขึ้นยังไงเขาใช้ปากพวกนี้
โอ้ยน้ำน้ำบ่เอา
เป็นน้ำเลยอ่ะ
อืม
ผมเลย
นี่เดี๋ยวแม่เอาให้เอากินกินเอานี่นี่เอาอันนี้ดีกว่านะคะ
เออเอา กินรสอัน
น้องกินอันนี้มึง
ขออนุญาตนั่งเหยียดขาด้วยพี่น้องยากลูกหน่อย
เออเอาเอา กินน้อมฝีมือเย่ตัวเป็นแนวไหน
โอ้ยแล้วก็สุดยอดเลยนะ ว่าวมักย่องอะไรว่าวย่อง
แซ่บ
แซ่บไปดีหรือกี่ตัว
อีหลี แซ่บกว่าหนูเห็ดอยู่
ทำได้แก่แล้ว เอาเดี๋ยวขอพัก เอาก่อน
อันนี้ผักแวน
อันนี้ม่วงเจ้ามัน
มีผัก
อันนี้มันคือแมงแคงอ่ะ
อืม
นะ
คือมาสุดๆกินลองเบิ่ง
อืม กินไปกินก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง
อืม อร่อยมาก
ครับ
สดฮ้อนๆจ้ะมาค่ะ
น้องไม่สั่งไพ่มันต่างๆมันไม่เป็นไรกินยากแต่ละพักตัวเลย
ย่างอยู่จ้ะ
ยังว่าหนูเอามาลวกเหมือนยังว่า
เขากินสดอ่ะ
ไอ้นี่มันหรอ คือประคานของมัน ของมันดีมันต้องได้ไม่ยากแบบนี้เนาะ
มันบอกว่าให้กินกับซุปน้ำไหม
โอ้ อืม
แม่ซุปหน่อไม้
มาไว้เดี๋ยวเนาะวันนี้เนาะ
น้องเอาไปวางทางนู้นสิ
เออเอาเอา
อืม
มันกินคือแมงแข้งเลยล่ะ กินมัน
มันเอาแบบเอา
ไม่เอา
เอา
เอานี่ เดี๋ยวแม่เอาให้ พักอันนี้ทำมวยเด้อเด้อนี่พักแวน
มันเป็นตรงๆกับปาก
ซื้อน้ำใหม่มาสามสิบบาท
เอามากระแทกไปเลยพี่น้องนี่หนักอะไร อืม ดูเจียวว่าเป็นไปหรอก
เอานี่กินอยู่เบิดมือเนาะ
อืม
มันมีเวลาหิวเลย
กินรวดกินได้
ข้าวเหนียวหมด
ไม่เป็นไร
เอาข้าวสวยไหมพี่เคส
เอา
มีข้าวสวย
เอา
เอาข้าวสวยแหละ
กินแกงหน่อไม้ตามหลักแล้วเขากินกับข้าวสวยแหละ
นี่อาจารย์ใส่เขาสุอาจารย์ใส่เขาเลยพี่ตูน
เอา
ไหน
อืม
นัวลูกด้วย ราคาด่วน น้องตูนว่ากินเสียใจได้เลยว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาข้าวให้ก่อนนะ เดี๋ยวจะซีม
อยู่ต้องหม้อมาเลยพี่ตูน
บอกไว้เลยว่า อร่อยมากค่ะ
แบบ
แซ่บอะไรเนาะ
น้ำข้นอ่ะ
กินผักขาสองผักขาสองหมูแซ่บ อืม บางบวชกันแนวอมหอน อืม
พริกเผ็ดด้วยเนี่ย
อืม
เผ็ดมากเลยพริก
อมหอนนี่แหละ
พริกอันพริกกะเหรี่ยง จำได้บอกเขากินนั่นตำมะฮุงอย่างก็สองร้อยห้าสิบเมตรอยู่พัทยานั่น
อืม
เหยียบตายเนาะ
อันนั้นพริกกะเลียงเหี่ยวอ่ะอันนี้สดๆเลยเนี่ย อืม เลี้ยงเพชรก้อนนั่นดิ วันนี้มันสดอืม
แม่
ตอนนั้นมึงเอามา
ใช่เหตุยังกระเป๋า
แก๊สมันหลุดมาแล้วก็เลยใช่เลย ติดโตมาแล้ว
ทำเป็นพายบ่มีเงินสักบาทเลยพี่น้องเอ้ย
เย็นเหรอไม่ได้เหรอ
เอา
ไอ้คือ
ไปเลย
สมบัติสมบัติหาย
เดี๋ยวค่อยไปซื้อตลาด
บ่เลยมีหยังเลยมีแต่สายชาร์จแบต
เดี๋ยวค่อยไปซื้อตลาดตอนเย็นๆ
นอกจากมือถือ
ซื้ออะไรอีกอะพี่ตูน
ข้าวเหนียวไงตอนกลางคืนเรากินข้าวอีกไง
เอาอีก เอาเอาเอา
อ่ะตอนนี้กินนี่ไปก่อน
อ่างท้องไว้เด้อเดี๋ยวเขามีอะไรอยู่เด้
มันกระแสบไหมล่ะ
มีอย่าง
อืม
เดี๋ยวเขามีอีกก้อยจุ
กินน้ำกัน
เอาเนี่ยกินนำกัน
มีดึกเรียกทุ่ม
โอ้ย
เขาจะมีก่อยเดึก
คือว่า
ใกล้ดึกใกล้ดึก
อืมยำแรง น้อมก็กินน้ำมันบ่
หอมกินอยู่แล้วซอยจุนะ ใกล้ใกล้นะ
มาแม่พี่ตูน
นั่นตัวนะ
เอา
เดี๋ยวเอาช้อน
โอ้เดี๋ยวเขาห่อนว่าต้องตรวจสอบแล้วคนไม่ได้ ตักใส่เมื่อไหร่เลยเดี๋ยวอืมต้องตรวจสอบวัน
อืมแซ่บ
ตัวไม่ต้องมาจานมาเด้อ เขามีอยู่
หอมเอา
หอม อืมว่าแล้วเชียว
บ่มีหยังบ่มีหยัง
เดี๋ยวค่อยนี่
เออ
เดี๋ยวค่อยเช็ดมากินก่อน
เอากินก่อนเดี๋ยวยังเทก็ได้หรอก
อันนัง
อ่าหอมไปเช็ดน้ำนะครับ อืม
มานะแบบอยู่นิ่งเลย
อืม
กินปะ
หยุด
อืม
กินปะกินปะ
อยู่เดี๋ยวนี้นะ
หนูกินข้าวแล้วแม่แวะซื้อโจ๊กก็จะได้ รอเวฟอยู่นั่นแหละ
ตาได้พี่น้องว่าเป็นกับเป็นหมูหันมากอะไปเรียมแกงน้ำใหม่ให้เราครับ
เอาเรากินแต่กลับนอนนะเนาะข้าวไม่ค่อยได้กินเลย
อืม
อืม
อืมอืมเป็นปล่อยไข่น้ำ
โอ้ ให้มาหาพี่เพชรกับน้ำมนต์อ่ะต้องอย่าลืมแกงหน่อไม้
มา ฮะมาเอาอีหลัง ไว้นั่นแหละนั่นน่ะเดี๋ยวค่อยเช็ดกินเสร็จก่อนแล้วค่อยเก็บทีเดียว
กินน้องตูนกินได้หลายฝีมือ
อืม
น้องสาวเฮ็ดสู้กินล่ะ
อร่อยมากเหมือนเดิม
อืม ในหม้อก็ยังยังล้างไม่อีก
ไม่มีเปลี่ยนใช่ไหม
อืม
ปะ
มีเพี้ยนบ้างไหม
อร่อย ไม่
มาเร็ว
โอ้ยมันจะเป็น
เอาดีตรงๆเลย
แล้วก็
กินคักๆแล้วแต่บัดนี้
อืมน้องตูนผักอันนี้ตูนเคยกินไหม
ไม่เคยพี่
ผักแวน
นี่
นั่งลง
แฟน
เขาม่วนใส่ม่วนใส่
อือหือพี่เพชรพี่เพชรจัดลูกโดดเลยบอกเลยว่าเผ็ดมาก
อืม กิน กินข้าวปนปลาทูกินข้าวปนปลาเข็ง
อืม
ปลากันนี่เอาปลาเข็งหน้ามาปนไป
เผ็ดไหมเผ็ดไหม พริกไง
มันว่าเป็นปลาเข็งหน่อยเอาเมียปนปลาเข็ง
อ๋อแล้วกินกันคนละถ้วยเลยใช่ไหมเนี่ย
อืมกินข้าวมันนี่แซ่บ
ผัวเมียใครผัวเมียมัน นั่นก็พี่ตูนกับน้องหอม
อืม
โอ้ลูกโดดเผ็ดมากบอกตรงไม่เคยกินลูกอันเนี่ยที่น้ำมนต์ซื้อมาเนี่ยเนี่ยไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะ
มันมีเวลาหิวเลย
ไอ้น้ำหอมเขาอยากเข้าไปล้างไหมอีกไม่หมอยไหล
ไอ้เนี่ย
ดอกมังบวบ
อ๋อเรามาบวบ
อืม
ดอกมะบวบ
อืม
ดอกมังบวบมันมาดอกมะบวบ <laughs> มันกระแยะกระแยะว่าบ่เป็น
มันได้รสชาติไงพี่เพชรไง
นะ
มันก็เป็นจืดๆมันเป็นอ่ะ
อืมมันจะจืดมันต้องกินกับกับกับน้ำกิน
อืม
อืมเอาล้วนในเดือนที่สามมันโยนถิ่มน้ำมัน
อืมอร่อยหน่อไม้เนี่ยอร่อย
อร่อยไหม
เอาตั้งไว้ไก่เอา
กินหลายๆคนนะแซ่บพี่น้องแกงใหม่
แต่เมื่อตอนนั้นเอามือยิบเอาเลยบ้านเฮามือยิบเอาเลยเอาตุนอืมนี่ยิบมาใส่บวง
อืม
นี่ม้วนมันลงไป
ๆโอ้กินเผ็ดมาก
รวบเลย
เผ็ดไหม
เผ็ดมากพริกอ่ะ
ดูนิ้วความนึงครับอีสานบ้านเฮา
เดี๋ยวนี้เรามนกินเผ็ด
อืม
เออช่วงตอนที่ท้องมานากินเผ็ดไม่ค่อยได้นะ
ตบ ตบท้ายด้วยการดูดนิ้วน้ำเลือดพี่น้อง
หลังจากคลอดแล้วรู้สึกว่าจะหนักขึ้นทุกวันกินเผ็ด
อืม กินหลายปวดท้องเลย
ตอนช่วงเพื่อนนั้นถ้าขวดไม้ใหม่มันจัดสี่สิบเอ็ดหรอกได้ได้จักเดือนของมัน
เดือนกว่า
เดือนกว่าป้าตัว
ดูลมเผ็ดมาเรา
ผักอันนี้กินลำบากอ่ะ
อัน จานเพิ่นมันคือจังอันจาน
แต่คนก็ชอบกินเลยนะ
นี่น้ำร้านเขาจะใส่ปากพง
ไปกินกับป่น อืม มันว่ามันเปรี้ยวๆฝาด
จานเหมือนอันนั่นบ่มันคือเขาใส่ปากพงน้ำร้านนะ
มาลาเรียก
อืม
อืมดูพี่อ้วนก็ทำทรงผม เหมือนเด็กเลย
ยังว่าเรามั่นใจเราแห้งเลยปากมัน
อืม
ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อมือกล้องบอก
อร่อย
เข้มข้นดีเนาะ
อืม เข้มข้น
รอบดึกๆคนนี้เดี๋ยวจะพาน้องตูนเฮ็ดเมนูพิเศษ
ตอนนี้เพิ่งจะสี่โมงเองมั้งสี่ห้าโมง
อืม พอดีเลยช่วงดึกๆพาพี่พาน้องไปกินของแท้ อันนั้นไปไปเอแท้มาแรก
พี่ตูนเอาเข้าตู้เย็นไหมยัง
เอาละ
อืม เอายังเขาเย็นพี่ตูน
เผ็ด
ฮะเอายังเข้าตู้เย็น ซอยจูบอ่ะ โอ้ยปอย ปองตีนครพนม
ก็พี่น้อง มันจะยาว
อัน
ไว้ซ้ำนี่แหละ
อายาวยาวยาวพี่น้องยาว
ไว้ล้างไม้ต่อ
เอาคำสุดท้าย
เนาะ การันตี
แซ่บมาก อร่อยข้น
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ